สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการดาราตาสับปะร
ตาสับปะรดครับดุงดิ้ง
ดค่ะ สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ 11:15 น.ค่ะ ทางช่อง
ช่องหนึ่ง
1 Workpoint ค่ะ
Workpoint ครับ วันนี้ก็อากาศเย็นอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะเขาบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงมาอีกนะครับภายใน
ค่ะ
2-3 วันนี้นะฮะ
ถูกต้องเลยคุณอากาศเย็น โอ้โห สบายมาก อุณหภูมิลดลงแล้วก็
ใช่ครับ
happy มากๆ แต่มีเรื่องที่
happy มาก
happy กว่านั้นนอกจากอุณหภูมิลด
ใช่ครับนอกจากอุณหภูมิจะลดน้ำมันรถลดแล้วครับผม
น้ำมันรถ
น้ำมันรถลดแล้ว
ลดแล้ว คุณมาดูราคากันดีกว่า
ครับผม
เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
happy มากๆดิฉันใช้ E20 นี่ลดจาก 26.18 สตางค์เหลือ
อ๋อ
25.78
แม้ผมใช้โซลาร์เซลล์ครับไม่รู้ว่ามันลดหรืออะไรไงมันไม่ใช่ <laughs> พอครับผม แก๊สโซฮอล์ 91นะ
โซลาร์เซลล์
แก๊สโซฮอล์91นะครับลดจาก
ค่ะ
27.78 นะครับเหลือ 27.18 ลดไป 50 ตังค์เลยนะ
เรียกว่าลดเยอะมากๆนะคะก็ต้อง
เยอะนะฮะ
happy กันไปทั่วหน้านะคะสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนกันนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกดีกว่าค่ะหลังจากที่เป็นข่าวที่ทำให้ฉันอาจจะเสียใจเพราะว่า
ครับ ครับ
ติดตามเชียร์คู่นี้มานะคะระหว่างข่าวของคุณจุ๋ยวรัทยาค่ะกับคุณหนามระวินั่นเองที่บอกว่าห่างกันแล้วคู่นี้เสียใจมากเลยแต่ว่าจู่ๆเนี่ยมีข่าวลือออกมาบอกค่ะว่า
ครับ ว่า
เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะมือที่3หรือเปล่า
น้าผมบอกแล้ว
ไม่ใช่คุณอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่ามีข่าวกับดีเจพุทธ
นั่นแหละคุณดูรูปในอินสตาแกรม
ที่เป็นคู่จิ้นกัน ในละครเรื่องฝันเฟื่องนั่นเองนะคะเพราะว่าคนบอกว่าพอจิ้นกันเยอะแล้วเนี่ยก็ออกมาจิ้นนอกจอหรือเปล่าแบบนี้นะคะมีข่าวที่สามแบบนี้แล้วก็ต้องไปถามหนุ่มพุทธกับสาวจุ๋ยนิดนึงว่ารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะต้องไปชี้แจงกับแฟนตัวจริงไหมยังไงแล้วก็ระหว่างสาวจุ๋ยกับพี่หนามนี่ยังมีการคุยหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอ้โถ
ไม่จริงค่ะไม่จริงเลยจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุ๋ยเนี่ยกับพี่หนามก็ยังคุยกันอยู่นะคะเมื่อวันสองวันก่อนก็เพิ่งไปหาพี่หนามไปสวัสดีปีใหม่พี่หนามแล้วก็พี่พี่หนามอะค่ะรวมถึงก็ไปหาหลานๆด้วย ถ้าสมมุติว่าพุฒเป็นมือที่สามจริงๆ หรือว่าจุ๋ยเลิกกันด้วยเรื่องของมือที่สามจุ๋ยคงไม่มีหน้าไปหาพี่หนามนึกออกไหมหรือเราก็คงคุยกันไม่ได้มันคงโกรธกันอะ
ครับ เราก็เป็นเพื่อนเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเรื่องห่างกันมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับเราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานที่ สนิทกันเป็นเพื่อนกันมากกว่าครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องมือที่สามสำหรับผมไม่ซีเรียสครับ เล่นกันนี่ยังเล่นกันปกติเนี่ยฮะ
นั่นแหละค่ะที่เห็นนะเป็นอย่างนี้คือไม่คือจะบอกว่าต้องขอโทษพุทธด้วยแล้วก็ขอโทษแฟนคลับด้วยจริงๆเพราะว่าเรื่องที่เรามีข่าวเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ต้องทำให้พุทธเนี่ยต้องมาวุ่นวายต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจนะว่ามันเป็นกระแสของละครนะคะคือถ้าจุ๋ยไม่ลงรูปคู่กับพุทธจะลงคู่ใครในเมื่อเป็นพระนางด้วยกันนึกออกมามันก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นข่าวก็ต้องขอโทษพุทธิชัยด้วยนะคะ
เนี่ยฮะ ใช่ ครับ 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 ไม่เป็นไรฮะยินดีมากครับของผมเองเขาก็รู้ครับว่าคือกลุ่มพุทธจุ๋ยผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยครับผู้จัดการผมจะสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยฮะมีแบบว่ากรุ๊ปไลน์กันมีนัดเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งบอกตลอดอยู่แล้วว่าเราไปไหนทำอะไรครับ
ค่ะ
เห็นไหมคุณดิฉันบอกแล้วว่าเขาไม่มีอะไรกัน
เฮ้ย
แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเขาเป็นพระนางคู่กันไงถ้าเขาไม่ลงรูปคู่กันจะให้เขาไปลงรูปคู่กับใครถูกปะ
โอ้โหไม่ใช่คุณคือผมดูในอินสตาแกรมแล้วเนี่ยผมแบบคือจ๊อบสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างอ่ะคือเรื่องเรา
คุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้จ๊อบต้องยุ่งอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้จ๊อบต้องยุ่งอ่ะ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้เกิดจากความอิจฉาตาร้อนของคุณจ๊อบทั้งหมดเลยนะคะ
เออ <laughs> โอเคให้มันผ่านไปเถอะครับ
อ่ะไปข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณจ๊อบ
นะ ข่าวต่อไปนะครับโมปัดนัดบี้เที่ยวเชียงใหม่
คืออะไรคะ
สรุปจะปัดนัดหรือปัดบี้ครับเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยคุณโมคุณปัดคุณนัทคุณบี้เนี่ยไปเชียงใหม่
อ๋อคือทั้ง4คนนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
โอ้ไปไกลแล้วค่ะอ่ะกลับมา
โอเค โอเคพอไม่ใช่ครับคือคุณโมเนี่ยปัดว่าแบบเขาแบบปัดว่าไม่ใช่นะไม่ได้นัดกับคุณบี้ว่าไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกัน
อ๋อ ยังไงยังไงไหนเล่าสิคะ
ครับคู่นี้นะครับก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับสาวโมมนชนกนะครับกับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์นะฮะที่ล่าสุดเมื่อตอนปีใหม่นะครับมีข่าวว่านัดกันว่าไปเที่ยวเชียงใหม่นะฮะ
อุ้ยไปเที่ยวเชียงใหม่กันสองคนเหรอ
งานนี้สาวโมยืนยันบอกว่าไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็บังเอิญไปเจอหนุ่มบี้พอดีกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด
อ๋อเขาบังเอิญเจอกันหรือเปล่าคุณ
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ย วงการนี้เขาบังเอิญเยอะกันเลยนะ <laughs> ครับส่วนสถานะนะครับก็ยังเป็นพี่น้องที่สนิทสนิทกันเหมือนเดิมพี่น้องอีกแล้ว
บังเอิญไง ค่ะอ่ะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับผม
ปีใหม่โมไปเชียงใหม่กับเพื่อนค่ะ แต่ก็ถ้าเจอไหมก็เจอบ้างค่ะ ที่เชียงใหม่ เพราะว่าเขาก็กลับบ้านอยู่แล้วค่ะอ๋อไม่ได้ชวนค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็คือเหมือนกลับบ้านก็อยู่กับครอบครัวเขามากกว่าค่ะอ๋อเจอบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง ๆ ก็เคยเจอคุณแม่อยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากอะค่ะก็ไม่นะ <laughs> ก็มองว่าก็เหมือนเดิมคือเรื่อยๆมากกว่า ก็ถามว่าสนิทยังไงก็สนิทเหมือนเดิมอะค่ะก็เท่าเดิมอะค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ อ๋อไม่เกี่ยวค่ะโมมองว่าตัวโมเองก็ยังเด็กอยู่ด้วยคือโมตอนนี้โมจะสนใจเรื่องงานมากกว่าค่ะ ไม่นะคะแฟนคลับพี่ๆเขาก็น่ารักดีนะคะเขาก็ไม่ได้แบบไม่ดีอะไรใส่โมอะค่ะ
ยังมีแบบมาต่อต้านแบบอะไรอย่างเงี้ยเรา
อันนี้คือโมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะโมก็ไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมคะคุณดิฉันบอกแล้วว่าวงการเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันทั้งวงการเลย
ถูกครับ
พี่น้องเยอะ
เจอใครหรอใครสนิทสนิทกันพี่น้องที่สนิทสนมกันทุกคนอ๋อ
อ๋อไม่ ค่ะไม่เลยค่ะเป็นพี่น้องกัน
ไม่ค่ะเป็นพี่น้องกันค่ะนะคะตรงนี้
ใช่เป็นพี่น้องไม่ใช่ เลยนะคะต้องเสียงสูงเลยนะ
<laughs> ใช่ครับอ่า
อ่ะมาถึงข่าวต่อไปนะคะ
โอเค
ไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนใครเลยค่ะ เพราะว่ามีหนุ่มคนนี้ที่น่าอิจฉาแล้วนะคะกับหนุ่มหลุยพงพันธ์ค่ะ
อืม อื
คุณที่เขาแบบว่าพักหลังเนี่ยหายหน้าหายตาไป
มครับ
แต่ว่าพอกลับมาทีก็ช็อกเลยค่ะ
เป็นไงครับ
อ่ะมีข่าวมาว่าควงแขนค่ะสาวนักออกแบบเสื้อผ้าคุณปุ่นนิชานะคะ ที่คบกันมานานกว่า
โอ
6 ปี
้
มั่นและก็จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
อ่ายินดีด้วยนะครับ
ขอยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองท่านเลยนะคะ
แหม
โดยงานฉลองเนี่ยนะคะ ก็จะจัดในวันที่ 26 ธันวาคมปี 58 นี้นะคะส่วนเรื่องมีทายาทก็
อืม
plan ไว้เป็นปีหน้า แล้วก็รับบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถูกใจคนนี้มากๆ เป็นคนที่ใช่ ครอบครัวไฟเขียวอะไรเงี้ย จะเป็นไงเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
แม่
ตอนนี้มั่นแล้วก็จดทะเบียนไปแล้ว แต่ว่างานฉลองมงคลก็จะเป็นปีนี้ครับ เป็นวันที่ 26 ธันวาครับ จริงๆ คนที่แนะนำให้เนี่ยคือดีเจอ๋อง เป็นคนแนะนำให้กับผมเพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์นะครับ เป็นลีดธรรมศาสตร์ด้วยกัน แล้วก็แนะนำให้ แล้วก็รู้จักคบมาก็ 6 ปีกว่าแล้วครับ ก็เลยถือว่าได้เวลาแล้วก็เลยแต่งงานดีกว่า ก็จะจัดที่ สนามกอล์ฟในหมู่บ้านผมเลย ก็จะมีโรงแรมเป็นครับ จะได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องชายผมก็แต่งปีนี้ครับ แต่ว่าเขา plan มาก่อนก็เลยเกรงใจเขาครับ คือเรามาเปลี่ยนแผนทีหลังก็เลยโอเค มั่นแก้เคล็ดก่อนเพราะว่าคนจีนจะถือว่าพี่คนโตต้องแต่งก่อนอะไรเงี้ยครับทายาทผมว่าจะมองไว้เป็นปีหน้าครับ ก็คือ เราก็วางแผนไว้แล้วว่าไม่อยากให้ ตอนนี้อาจจะเร็วเกินไป แต่ก็ไม่อยากให้ช้าเกินไปครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นลูกโซ่ได้ก็คือ ถ้าเรามีช้าคนแรก เราอยากจะมีคนที่สองให้เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวอาจจะแบบ อาจจะยากหน่อยอะไรเพราะเดี๋ยวพอผู้หญิงอายุเยอะขึ้นอาจจะมีผลอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็ยังไม่คุ้นครับ แต่ก่อนอันนี้เรียกได้แค่แฟนตอนนี้แบบภรรยาผมแล้วครับ
แต
โอ
วแตวตาแตวแตวแตวตาแต
้ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ว
เขาบอกว่าเนี่ยมั่นแก้เคล็ดไว้ก่อน
ใช่ครับ อ่า
เป็นแต่งปลายปี เพราะว่าน้องชายมี plan มาก่อนไง
ใช่ครับเหลือไม่กี่เดือนเท่านั้น อืม
มีการถือเรื่องแบบว่าคนจีนถือนิดนึงว่าพี่ชายคนโตต้องแต่งงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ครับ อืม ยังไงก็ขอยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วขอให้มีทายาทเร็ววันนะฮะ
ค่ะวันนี้เวลาเราก็หมดลงแล้วคุณจ๊อบเสียใจจังเลย
อ่า <laughs>
ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าเพราะว่า
แป๊บเดียวเอง โอเค
<laughs> เรายังกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการดาราตาสับปะรดค่ะ
ตาสับปะร ด
สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ 11:15 น.ทางช่อง
ช่อง 1 Workpoint ครับผมต่อไปนะครับพบกับข่าวเปรี้ยงเที่ยงตรงนะครับและสรุปข่าวบันเทิงอีกครั้งกับห้องข่าวบันเทิงเวลา2ทุ่มตรงก่อนข่าวในพระราชสำนักครับ
1 Workpoint ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะ จากมนลดาค่ะ แล้วก็เครื่องประดับสวยๆจากอู้หลาล่าค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ั บ